ปีนี้ผ่านมาแล้ว 8 เดือน บ่มีอิหยังคือเก่า มีแต่ความเฒ่าไปหน้า
ยาย มาซื้อบักม่วงซอยแหน่นี่
โอ้ย อีหล่า
สองถาดนึงเนี่ย
ขายจานเท่าไหร่
จานละ 20 นึง
20 ป๊าด คือหน่วยใหญ่แท้ว่า บักม่วงงามงามวะ โอ้ บักม่วงงาม บักไม้ตัวนี้งามคักอีหล่า เอาแม่ ผู้ใดมาหยังวะพุ่นน่ะ โอ้ย เอ้า ผู้ใดวะ
ข้อยเองก็เพิ่งสิรู้ว่าพริกกับกระเทียมน่ะ เขาเป็นแฟนกัน ข้อยเห็นกับตาเมื่อคืนนี่ ข้อยย่างเข้าไปในครัว ข้อยเห็นพริกหอมกระเทียม
知らぬ同士が手を寄せて。
นี่ค่ะ ใช่เป้าหมายของคุณไหมคะ ดูค่ะ เต็มคาราเบลเลย ใช่เป้าหมายไหมคะ ถ้าไม่ใช่เป้าหมายต้องโดนไม้แล้ว วันนี้ใหญ่ยาวด้วยไม้เนี่ย เห็นไหม ใหญ่ยาวด้วยไม้อะ
อุ้ย เสียงหยัง อุ๊ย ไลน์แมนมาส่งข้าวก่อนแล้ว ซุมเจ้า ข่อยสั่งข้าวไลน์แมน ข่อยหิวข้าวแฮง มึง ข่อยสิออกไปเบิ่งก่อนนะ บักน้อยๆ มาไปวะ เฮ้ย มาแล้ว ออกไปเอาข้าวก่อนเร็วๆ เด้อซุมเจ้า เบ้ย ทันใจเอื้อยแต่บักหล่า บักหล่าครับ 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 หัวเอื้อยหลับแล้วสั่งข้าวไลน์แมน สุดยอดเลย บักหล่า เดี๋ยวเอื้อยให้ทิปเด้อมื้อนี้ โอ้ย 100 บ่ต้องทอนเด้อซุมเจ้า ไปเลย บัดทีนี้ได้กับข้าวกับน้ำแล้ว โอนโตนโอนโตนไป บัดทีนี้ซุมเจ้าเบิ่งดู เป็นตาแซ่บบ่ เอ้ย จกออกมาทีละอย่าง เอาน้ำซุปมาแล้ว น้ำจิ้มมาพร้อม สั่งสองอย่าง เพราะว่าหยัง ขอเพิ่มน้ำจิ้มเขา ลองเบิ่งติวัลภาน่ะนะ <laughs> แต่จังไหนข้อยสิบ่นั่น บัดนี้เทิงอยากถ่ายรูป ง่วมปั๊บ เจ้าเห็นบ่นี่ ปะท้อ ข้อยสิเก่งกว่าข้อยบัดนี้ มันบ่แตกส่วนตัวเฮาความลักษณะนี่ เห็นบ่นี่ จัดจานเรียบร้อยให้ซุมเจ้าเบิ่งอะ เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่พะนะ <laughs> ข้อยบ่ได้สนใจเด้อ ข้อยหิวช่วงนี้ ซุมเจ้าเอ้ย ตักน้ำจิ้มราดเข้าไปสองอย่าง เจ้าเห็นบ่นี่ อุ้ย ตอนใหญ่ๆ เออ แซ่บบ่ อ้าย แซ่บ ซุมเจ้า แซ่บ ซดน้ำจิ้มลงไปพร้อม เออ น้ำซุป อุ้ย หากินมึงเอ้ย พากผิดพากถูกเนาะ น้ำจิ้มนัว ไก่แซ่บ ซุมเจ้า อู้ย กินลงไป กินลงไปอีก ตักลงไปอีก กินคำใหญ่ๆ ปูน่ะ มาแชร์ประสบการณ์เนาะเพื่อนๆ ค่ะ ชีวิตของวัลภาตั้งแต่ตกงานมา 2 ปีเด้ซุมเจ้าเอ้ย จักสิไปจั่งใด หันหน้ามาหลังก็คิดหยังบ่ออก จนมารู้จักงานออนไลน์เนาะ ก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็ไปศึกษาหาความรู้เด้ซุมเจ้าเอ้ย ศึกษาหาความรู้เอาว่า จากช่องแดงช่องดำว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิมีรายได้เข้ามาเนาะ เพราะว่าหยัง เฮาก็อยากมีรายได้ เข้ามาจุนเจือในครอบครัว บางทีก็เป็นค่าน้ำค่าไฟ แต่ว่าเจ้าของก็บ่เก่งอะนะ ก็เลยลองมาหัดเบิ่งเนาะ ซุมหมู่เจ้าเบิ่งดูนี่ ข้อยก็ลองเบิ่งได้ ลองผิดลองถูก จักว่าสิไปหน้ามาหลังบ่บุนี่ แต่ว่าข้อยก็ความพยายามของข้อยมันบ่สิ้นสุดนะ ข้อยก็อยากพยายามเบิ่งความสามารถเจ้าของว่าสิไปได้ประมาณใด ก็ลองเบิ่งได้ซุมหมู่เจ้า คันมันได้บ่ได้จั่งใดก็อย่ามันเถาะ ข้อยก็คิดว่าดีกว่าไม่ได้ทำ อย่างนั้นเราก็นั่งอยู่อย่างเงี้ย ย่ำอยู่กับที่มันก็ไม่ใช่เนาะเพื่อนๆ เนาะ วัลภาก็เลยอยากลองเบิ่งเจ้าของนั่นแหละ แต่งตัวอาบน้ำลงมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็สิลองเบิ่งเด้บัดทีนี้ <laughs> โอ้ย งานออนไลน์ยากก็ยาก อายก็อายเด้ซุมหมู่เจ้า ข้อยเลยอยากอายคน บางทีข้อยก็บ่กล้าไลฟ์สดไลฟ์หยังหั้นแหม แต่ว่าเฮาก็อยากเก็บประสบการณ์เนาะ งานออนไลน์มันต้องวางเป้าหมายของชีวิตน่ะนะ เพิ่นให้สร้างตัวตนแม่นบ่ ซุมหมู่เจ้าว่าบ่ การสร้างตัวตนบ่แม่นว่าสร้างยากเด้ <laughs> คนเขาบอกว่าบ่ยาก แต่ข้อยยาก เพราะว่าข้อยบ่เคยเฮ็ดงานออนไลน์ ข้อยก็บ่รู้จักการวางตัวแบบใด การเป้าหมายของชีวิต การสร้างตัวตนแบบใด เฮาบ่รู้จักนำเขาเจ้า บัดนี้ลองเบิ่งเนาะ